มาดูสิ ยี่สิบ ปีก่อนการกำจัดฝุ่นยังต้องใช้มือซึ่งสกปรกเหนื่อยและเสียเวลา สิบ ปีก่อนการกำจัดฝุ่นยังใช้เครื่องดูดฝุ่นแบบเก่าที่ใช้พลังงานต่ำเสียงดังและซับซ้อนทำให้ซื้อหรือใช้งานยากตอนนี้เราต้องการแค่เครื่องเดียวก็สามารถทำความสะอาดรถได้ทั้งคันนี้คือเครื่องดูดฝุ่นแบบโรตารี่อเนกประสงค์รุ่นอัปเกรดตอนแรกฉันคิดว่ามันน่าทึ่งมากเลยซื้อมาด้วยความตั้งใจที่จะลองใช้ดูมันใช้งานง่ายและสนุกมากโอ้โหมันเวอร์ไปหน่อยทำให้ฉันประหลาดใจจริงๆฉันรู้ว่ามันใช้งานง่ายแต่คุณไม่เวอร์ไปหน่อยเหรอมันใช้งานง่อ หายมากฉันเน้นย้ำไปหลายครั้งแล้วแค่ซื้อกลับบ้านแล้วลองใช้ด้วยความตั้งใจที่จะคืนสินค้าแถมยังมีนโยบายคืนสินค้าภายในเจ็ดวันโดยไม่ต้องถามคำถามใดๆอีกด้วยจะกลัวของถูกไปทำไมวันนี้ฉันจะมาโชว์ความแข็งแกร่งให้คุณดูปีนี้ผู้ซื้อประหยัดได้ถึงสองร้อยบาทแถมราคายังลดลงเรื่อยๆใครจะไปคิดว่าราคาจะลดลงได้ขนาดนี้ในชั่วข้ามคืน ราคาวันนี้ถูกมากจนคุณต้องตกใจคุณคงไม่เคยใช้เครื่องดูดฝุ่นในรถยนต์ที่ดีขนาดนี้มาก่อนในชีวิตบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแค่ชาสักถ้วยก็ทำความสะอาดรถของคุณได้อย่างหมดจดเครื่องดูดฝุ่นในรถยนต์รุ่น ใหม่นี้ใช้มอเตอร์ไร้แปรงถ่านนำเข้าจากเยอรมนีสร้างลมได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ปาสกาลพลังดูดแรงพอที่จะดูดกระป๋องขนมเศษขนมฝุ่นและเส้นผมได้อย่างง่ายดายไฟสีเขียวจะเผยให้เห็นแม้กระทั่งฝุ่นที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าช่วยให้คุณทำความสะอาดได้ทุกซอกทุกมุมนอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันดูดและเป่าลมแบบคู่ช่วยให้คุณไม่เพียงแต่กำจัดฝุ่นภายในรถแต่ยังกำจัดใบไม้ร่วงบนหลังคาฝุ่นบนฝากระโปรงรถและแม้แต่ฝุ่นละเอียดจากแป้นพิมพ์หลักได้ด้วยการกดเพียงครั้งเดียวดีไซน์ไร้สายช่วยให้คุณทำความสะอาดรถทั้งคันได้อย่างง่ายดายเบากว่าขวดน้ำแร่ คุณจึงทำความสะอาดรถได้หมดจดด้วยมือเดียวโดยไม่ต้องบ่นเรื่องความเหนื่อยล้ารองรับการชาร์จเร็วแบบ Type C และแบตเตอรี่ใช้งานได้นานถึงหนึ่งเดือนต่อการชาร์จเพียงครั้งเดียวข่าวดีผู้จัดการโรงงานขอมอบของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกคนเพื่อฉลองวันครบรอบของเรา
สวัสดีทุกคนผมเป็นผู้อำนวยการโรงงานผลิตเครื่องดูดฝุ่นครับเนื่องในโอกาสครบรอบของเราและเพื่อกระตุ้นยอดขายเราจึงแจกเครื่องดูดฝุ่นในรถยนต์ หนึ่งหมื่น เครื่องใครที่ดูวิดีโอนี้แล้วได้เครื่องมาในราคาต่ำกว่าค่าล้างรถอีกยิ่งไปกว่านั้นสั่งซื้อตอนนี้และรับสิทธิ์ทดลองใช้ฟรีเจ็ดวันรีบคว้ามาเป็นเจ้าของกันนะครับ